เป็นเย็นตาโฟ ชื่อร้านว่าเรือโฟ เขาใช้หม้อแบ่ง โหอย่างนี้เขาก็ลงทุนมหาศาลเลยนะ หม้ออย่างเงี้ย หม้อแบ่ง เหมือนหม้ออบวุ้นเส้น Capture อู้ หอมมากเลย
อร่อย
อร่อยไหม
ปลาเรียว
35 บาท ของหนูเอาแบบพิเศษหม้อใหญ่กว่า อร่อย อร่อย แล้วหนูคนกินเปรี้ยวไง ขอชิมของพี่นะ ธรรมดาอ๋อไม่ได้สั่งต้มยำหนูสั่งต้มยำ โหรสชาติแบบหนูเลยอะ อยากลองเส้นอื่นอะ อืม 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 อืมอืม อร่อยอ่ะ อาจจะเห็นว่าเหมือนใน TikTok ที่แบบ ซูม body นะคะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นฟังก์ชันหนึ่งของกล้องมือถือตัวนี้นะคะที่เป็นวิดีโอตามคน อาจจะลายตากันหน่อยนะคะแต่ก็เป็นอีกมุมนึงอีกมุมมองนึง เส้นเล็กเลิศมาก เส้นเล็กเลิศมาก อร่อย ถูกใจ เดี๋ยวมาลองชิมลูกชิ้นกัน ของดีอร่อยปะ มีเหลืองเป็นยังไงบ้างอะ
ลองชิมดู
แย่ไหม มีเหลืองเป็นไงชิมดิ กึบขึ้นมาให้หน่อย ทำไมให้เยอะจังอะ ดี แต่เส้นเล็กก็เลิศ เส้นเล็กมันใสเหนียว ลูกชิ้นดี คิวจะยาวไปไหมเนี่ย ถ้าสั่งเบิ้ลอะ อยากลองอะ เดี๋ยววันหลังแล้วกันเนาะ เวลาน้อย
แต่กันกินก็อาจยกโต๊ะนะ
มันเป็นกิมมิคของเขาอะ อร่อยเลย ไม่ทั่วๆไป อร่อย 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 อยากเบิ้ลนะคะแต่ว่า อยากกินพอดีพอดีครับ อร่อยแบบ หยุดทุกวันจันทร์ ลูกชิ้นดี ของดี ไม่ใช่ทั่ว
แล้วเข้าไปตรงน้ำท่วม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ต้องกราบขออภัยถ้าเกิดว่ากินมุมมามดูสถุนสกุลต่ำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้เจอกันอีกคลิปหน้านะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย รักนะจ๊ะ ใครเชียร์ใครแชร์ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวยหล่อดี การเงินมากมี ขอให้ทุกท่านรวยสะดุ้งจงรวยสะดุ้ง รวยสะดุ้งจงรวยสะดุ้ง